พระโน้ตอุดมลาบวชเงียบณวัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญอำเภอพานจังหวัดเชียงราย วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 หลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพทาง Facebook เพจเดียว ซึ่งเป็นรูปของคุณโน้ตอุดมแต้พานิชดาราศิลปินและนักพูดชื่อดัง ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ในวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาเวลา 15:46 นาทีที่ผ่านมาโดยได้รับฉายาว่าพระอุดมอธิจิตโต และมีสื่อหลายสำนักได้เผยแพร่ภาพดังกล่าวออกไป ทางผู้สื่อข่าวจึงได้ติดต่อไปสอบถามทางเพจเดียว เพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับการบรรพชาดังกล่าว ซึ่งทางแอดมินหรือทีมงานที่ดูแลได้ประสานติดต่อกลับเข้ามาแจ้งว่า พระอุดมมีความประสงค์อยากจะบวชอย่างสงบ เพื่อได้ศึกษาทางธรรมจึงไม่อยากให้เป็นข่าว แต่เมื่อไม่นานมานี้ได้มีภาพออกไปทางสื่อว่าพระอุดมได้มาบวชทางเพจจึงได้ลงภาพเพื่อชี้แจงเพื่อให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน อย่างไรก็ตามความประสงค์ของพระอุดมอยากจะบวชอย่างสงบจึงขอให้ไม่มีการสัมภาษณ์หรือเดินทางไปที่วัดในช่วงเวลานี้เพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนพระอุดมและขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและติดตามมาโดยตลอดหลังจากลาสิกขาแล้วจะมีการชี้แจงทางเพจอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเหตุการณ์ก่อนที่พระอุดมแต้พานิชจะไปบวชนั้นต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างเต็มๆ ก่อนหน้านี้เคยมี plan ที่จะแสดงเดี่ยวซึ่งก็ถูกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนปัจจุบันนั้นก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาเปิดการแสดงได้อีกเมื่อไหร่อีกทั้งร้านไอเบอรี่การ์เด้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นธุรกิจสุดรักของคุณอุดมแต้พานิชนั้นก็เรียกได้ว่าทนไม่ไหวหลังจากพยายามยื้อมา2ปีแต่ด้วยสถานการณ์ความไม่ปกติและไม่มีลูกค้าซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ยังคงต้องควักเงินเพื่อที่จะจ่ายเงินเดือนพนักงานตลอด2ปีและตอนนี้ก็ไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆก็จำเป็นต้องปิดร้านลงและคงเหลือไว้แต่ความทรงจำเพียงเท่านั้นหลังจากที่ปิดร้านไอเบอรี่ที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากข่าวคราวนั้นทางคุณโน้ตอุดมก็ไร้ความเคลื่อนไหวใดๆกระทั่งล่าสุดเพจ Facebook มนุษย์ตุ๊ดได้เผยแพร่ภาพของคุณโน้ตอุดมห่มผ้าเหลืองบวชเป็นพระพร้อมข้อความว่าขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพระโน้ตอุดมด้วยค่ะตอนนี้ท่านบวชเป็นพระโดยมีชื่อว่าอธิจิตโตแปลว่าผู้มีจิตสูงค่ะสาธุสาธุนะคะโดยโพสต์ดังกล่าวนั้นก็กลายเป็นประเด็นทำให้สังคมนั้นต่างจับจ้องไปว่าคุณโน้ตอุดมบวชจริงหรือเปล่าจึงมีทางแอดมินของทางเพจเชียงใหม่ได้ติดต่อสอบถามก็ไปทางเพจเดี่ยวของคุณโน้ตอุดมและก็ได้ข่าวมาอย่างข้างต้นว่าจริงๆแล้วมีการบวชจริงๆแต่ไม่อยากให้เป็นข่าวใหญ่โตเนื่องจากต้องการความสงบส่วนตัวอีกทั้งไม่อยากรบกวนพระที่ร่วมวัดเดียวกันข่าวปณีก็ขออนุโมทนาบุญกับพระโน้ตอุดมในครั้งนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปณีกันด้วยแล้วข่าวปณีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ